สว่านโรตารี่ไร้สายนะคะ ตัวนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ นี่มาดูคุณสมบัติกันเลยนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะปรับเป็นแบบระบบกระแทกกับตัวเป็น2ระบบนะคะ ระบบกระแทกกับระบบธรรมดานะคะ แล้วก็มีหัวเปลี่ยนให้ วิธีการใส่ก็ไม่ยากนะคะ หัวที่แถมนี่มันจะมีหัวแถมมาแล้วคือ อันนี้เรากด แล้วก็ดันลงดันขึ้นแค่นี้เองอันนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นหัวจับสว่านดอกสว่านธรรมดาได้ หรือถ้าสมมุติจะเป็นสว่านโรตารี่ใช่ไหมคะเราก็เปลี่ยนเดือนดันออกมาแล้วเราก็เอาดอกสว่านโรตารี่ที่แถมเอามาใส่ได้เลย อย่างนี้นะอ่ะอย่างเงี้ยนะคะ แค่นี้เองนี่เราก็เอาดอกสว่านโรตารี่ที่แถม ใส่เข้าไปได้เลย นี่นะของที่แถมนะคะ ก็จะมีฐานนะคะ ให้2ก้อน นี่นะ188 โวลต์ให้2ก้อนนะคะ พร้อมที่ชาร์จนะ แล้วก็ในกล่องมีหัวเปลี่ยนให้ พร้อมกล่องนะคะ แล้วก็ดอกสว่าน โรตารี่นะคะ ให้3ดอกนะคะ3เบอร์นะคะตั้งแต่เบอร์6 8 10แล้วก็ดอกเจาะเหล็กเจาะไม้นะคะ แล้วก็ดอกไขควงนะคะ ให้ไปทั้งหมด4ดอกนะคะ ตามนี้เลย เดี๋ยวเราจะสาธิตการใช้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเจาะปูนให้ดูเห็นมันจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เหมือนกับพวกสว่านแบตกระแทกธรรมดานะคะ ไอตัวนี้แรงจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราสาธิตอันนี้ปรับเป็นโหมดกระแทกก่อนนะคะ มันมี2ระบบ อันนี้ระบบกระแทกแล้วเจาะปูนพื้นปูนเลยนะคะ โดยที่เราแบบกดธรรมดา ดูประสิทธิภาพของมันจิ๋วแต่แจ๋วขนาดไหนคะ ลงไปลึกมากๆเลยนะคะ แต่ปกติเนี่ย มันไม่สามารถที่จะลึกได้ขนาดนี้นะคะ